มาถามกันมาเยอะนะครับว่าอยากได้รถ 7 ที่นั่งส่งถูกๆ เงินสดไม่ถึง 200,000 นะ 199,000 ดาว 7 บาทผ่อน 3,900 โอ้โห 2,700 ตลอดสัญญานะ ดาว 7 บาท มาถามกันมาเยอะนะครับว่าอยากได้รถ 7 ที่นั่งส่งถูกๆ นี่ 3,977 บาท ดาวแค่ 7 บาท ผ่อน 3,900 ได้ 7 ที่นั่งมาสเปซวากอนนี่ในตัวท็อปด้วย 7 ที่นั่ง แอร์เย็นนะกว้างขวางมากเลยกว้างกว่าวิทอีกนะรุ่นนี้นะเงินสดไม่ถึง 200,000 นะ 199,000 นี่นะครับแถว 2 หนูนั่งแถว 3 เนี่ยอันนี้พับได้ด้วยแถว 3 เนี่ย 7 ที่นั่ง อ่ะดูเปิดฝาท้ายดูสิดาว 7 บาทผ่อน 3,900 โอ้โหดูดิมีแอร์หลังด้วยนะเห็นไหมมีแอร์หลังแอร์หลังด้วย199,000 สีรอบคันสีดำตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วย นะมีกล้องหลังห้องเครื่องมาดูห้องเครื่องหน่อย มาดูห้องเครื่องหน่อย รถราคานี้มาดูห้องเครื่องหน่อยเครื่องยังนิ่งๆอยู่นะ โอเค มาอยากได้ของถูกๆมา 199,000 ผ่อนแค่ 3,900 ดาวแค่ 7 บาท หรือพาไปดูอีกอย่างอื่นดูไหมมารถเข้ามาใหม่น่ะ นี่จะลองไล่ดู D-Max อย่างเงี้ยก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท 7,000 ปลายๆยาริสเนี่ยประมาณ 6,000 ต้นๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ 6,900 อย่างเงี้ย 6,900 สองคันนี้ประมาณ 6,900 D-Max อย่างเงี้ย สี่ประตู 7,000 ต้นๆตัวนี้ 7,000 ต้นๆสี่ประตูรีโวนี่ตัวนี้ รถปีอะไรเลยปี 63 นี่ตัวนี้ ก็ได้จากที่นั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีโฉมนี่ได้จากที่เดิมได้จาก ไอ้ที่เขาเจ๊งไปนั่นแหละขายแค่ 399,000 ไม่ถึง 400,000 นะ ผ่อน 7,000 หน่อยๆนี่ มุกกุญแจก็อันล็อกนะไม่ได้มาดูสองดูก็ได้ใหม่ๆเลยรถปี 63 ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้นั้นเลยครับในตัวท็อปด้วยได้ตัว X พัดนะไม่ใช่ X ธรรมดา X บวกด้วยนะตัวนี้นะสีขาวสีสันสุดยอดเลยสวยงามวิ่งน่าจะไม่ถึงแสนโลหรอกคันนี้ครับสภาพอย่างเงี้ยสวยรถปี 63 ปี 63 แต่ถ้าโฉมเก่าอย่างเงี้ยราคาประมาณ 300,000 พวกนี้ราคาประมาณ 300,000 พวกอย่างเงี้ยผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย 5,000 กว่าบาทตัวนี้ผ่อนประมาณ 7,000 ต้นๆนะมาดูยังไงอีกอะเอาไปดู X Series คันนี้มาใหม่ดีกว่านี่ X Series คันนี้สวย มาใหม่ พามาดูคันสวยๆดีกว่า X Series ยกสูงอย่างเงี้ย หาของหายากมันไม่ค่อยมีนะส่วนมากมีตัวเตี้ยตัวสูงไม่ค่อยมีตัวนี้ก็ผ่อนประมาณ 9,000 ต้นๆดาว 7 บาทได้โฉมใหม่ในหน้าฉลามเขี้ยวเหมือนฉลามไหมเป็นหน้าแดง X Series ยกสูงส่วนมากตัวเตี้ยเยอะแต่ตัวสูงไม่ค่อยมีในท้องตลาดไม่ค่อยมีนะตัวนี้ สวยๆเดิมๆเลยหรือ4ประตูตัวเตี้ยก็มี X Series อย่างเงี้ยครับ4ประตูอย่างเงี้ย4ประตูก็ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนี่ตัวนี้ดาว 7 บาทผ่อน 9,000 กว่าสเตลนี่ผ่อนประมาณ 8,000 ไปปลายๆดาว 7 บาทผ่อน 8,000 ไปปลายเกียร์ออโต้ด้วยนะยกสูงอย่างเงี้ย ดาวน์ 7 บาท ผ่อน 8,000 กลางๆนะ All New โฉมใหม่ปาเจโร่ก็มีนะ ปาเจโร่ตัวนี้ประมาณ 699 699,000นะ699,000ปาเจโร่สปอร์ตโฉมใหม่ ตัวนั้น 6,000 ต้นๆนี่ อย่างเงี้ยรถสวยๆ 6,000 ต้นๆไททันยกสูง 6,000 ต้นๆ ดาวน์แค่ 7 บาท ผ่อน 6,000 ต้นๆ นี่เขามาใหม่เหมือนกัน ผมได้มาจากบริษัทนี้อีกแล้ว รถบริษัทนี้สวยจริงๆ แต่ผมเหมาน่าจะหมดแล้วแหละมั้งเหมามาหมดแล้วแหละ แทบจะไม่เหลือแล้ว เอาไปดูมันมาอยากไอคนนี้เขาถามมาเยอะ อันนี้ก็ถามมาเยอะไอ Xpander อย่างเงี้ยไม่ถึง 500,000นะ 400,000 กว่านะ อย่างเงี้ย Xpander ใหม่ๆ อย่างเงี้ย นี่ก็ดาวน์แค่ 7 บาทผ่อน 8,000 กว่าบาท นี่ 499,000 ได้ตัวท็อปได้ตัว GT ลองส่องดูภายในสิล็อกอีกแล้ว วันนี้ไม่ค่อยได้เปิดให้ดู เดี๋ยวสนใจคันไหนทักเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดแล้วถ่ายรูปให้ดู คือวันนี้ไอรีวิวแบบเร็วๆนะสวยๆมาเดิมๆไหมตัวนี้ก็เหมือนกันผมก็ได้มาจาก Car 24เหมือนกันนะพูดเลย ได้มาจาก Car 24เหมือนกันคันนี้ ตัวนี้ก็ได้จาก Car 24เหมือนกัน2,700ตลอดสัญญานะ ดาวน์7บาทผ่อน2,700ตลอดสัญญานะ ราคาก็แสนกลางๆ อย่างนี้ก็ผ่อนประมาณ 2,000 นี่แหละครับ ผ่อนประมาณ 2,000 ดาวน์7บาทผ่อนประมาณ 2,000มาด้าตัวเก่า เอาเราไปดูนิดนึงทางนั้นหน่อย พวกนี้รถตัดสด พวกนี้รถตัดสด โอ้อันนี้เพิ่ง turn เข้ามา นี่เพิ่ง turn เข้ามา นี่รถใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพิ่ง turn เข้ามาเนี้ย นี่ราคาแค่159,000มั้ง159,000ดูรถใหญ่ๆเทียน่า โอ้นี่ไม่ได้ล็อกนี่ รถเพิ่งลูกค้าเพิ่ง turn เข้ามา เห็นไหม159,000เอง นี่ยังไม่ได้เก็บงานเลยเนี่ยมีแอร์หลังด้วยดูดิ โอ้โห ตัว 2.0 XL นะ เครื่อง 2,000 ตัวท็อป ในเครื่อง 2,000 ตัวท็อป ดูดิ สภาพ 159,000 โอ้โห ดูดิรถโคตรหรูโคตรกว้างเลย <laughs> สวยไหม159,000เองอ่ะ เอามาดูคันไหนอีก เอาเหมือนตัวนี้ขายเท่าไหร่นี่ 89,000หรือเปล่า นี่เพิ่ง turn เข้ามาเหมือนกัน 80,000 กว่าบาท BT มาดูไหมเอาดูรถเก่าด้วย เอา89,000กระจกไฟฟ้า cab เปิดได้ เครื่อง common rail แล้ว 89,000เอง นี่ห้องเครื่อง โอ้ได้ cab เปิดนะ ได้ราคา 89,000เองนะ มาไหนอีก อันนี้ก็เพิ่ง turn เข้ามานี่ไง4ประตูคันนี้ใช่ไหมคันนี้เพิ่ง turn มาตั้งขายเท่าไหร่นะ69,000หรือ70,000กว่าบาทนี่แหละ70,000 75,000นี่แหละ 6-7 หมื่นนี่แหละ เอานี่มา6-7 หมื่นเดี๋ยวทักเข้ามา เดี๋ยวจะบอกในข้อความก็ได้แล้วทักเข้ามานะ ไม่เกินนี้ไม่เกิน75,000คันนี้ ไม่เกิน75,000 69,000ประมาณนี้แหละ 69,000 75,000แล้วจำไม่ได้อ่ะบอกรายละเอียดเรียบร้อยนะ ช่วงล่างหลวม เครื่องเยิ้มวิทยุไม่ดังแอร์เย็นแต่เขาก็เขียนให้แบบเว่อร์ๆหน่อยแหละ เพราะว่าเราต้องเขียนให้มันเวอร์ก่อนมันถึงจะไม่ทะเลาะกัน ถ้าว่าเหมือนมีตำหนินิดนึงเขาต้องเขียนตำหนิให้เยอะขึ้นหน่อย ให้ฝ่าย F อะไรนะ QC ผมจะเขียนตำหนิให้เยอะขึ้นเพราะมันจะได้ไม่มาทะเลาะกัน เครื่องดีอะไรดีอยู่เพราะว่ารถ turn เข้ามารถเจ้าของเก่าเขามา turn เข้ามา ดู X Series ยกสูงอีกสักรอบไหมหรือรีโวคันนี้ก็ได้รีโวคันนี้ก็ส่งประมาณ 7,000 กว่าบาทนี่รีโวอย่างเงี้ยรถสวยๆใหม่ๆมือหนึ่งยางมือหนึ่ง นี่ นี่เห็นไหมอันนี้คือรถเพิ่งกำลังจะไปเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวถอดออกซักออกให้หมดเลยรถคันนี้วิ่งมา 72,000 วิ่งมา 72,000 ดาว7 บาทก็ราคาก็น่าจะประมาณไม่ถึง 400,000 399 ตัวนี้ 399 นี่ยกสูงอย่างนี้ก็ได้ X Series โฉมเนี้ยโฉม 1.9 ตัวนี้นี่ก็รถเพิ่งเข้ามาเหมือนกันยังไม่ได้เก็บงานเอาส่องดูล็อก ตัวนี้ก็น่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆดาว7 บาทเอาประมาณนี้ก่อนดีกว่าครับเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าของหายากเผื่อใครอยากได้ D-Max 4 ประตู 4 wheel ตัวนี้ได้มา 2 คันเหมือนกันเลยตัวนี้ก็ผ่อนประมาณ 8,000 ไปปลายๆดาว7 บาทนี่ไงได้4ประตู 4 wheel เป็นของหายากนะรถ 4 wheel นี่หายากไม่ค่อยมีมือ 2 ไม่ค่อยมีคนอยากได้ใช้งาน นี่ที่เขามาเป็นตัว V Cross 4 ประตูนี่อย่างเงี้ย ดูดิ นี่ภายในสะอาดสะอ้านดีนะ V Cross 4 ประตู 4 wheel ดาว7 บาทเหมือนกันกำลังมาเช็คช่วงลงช่วงล่างก่อนออกไปขายเอาตรงนี้เลยกะนี่แหละเอาโอเคครับถ้าสนใจก็ทักมาได้ที่เพจมังกรชาแนลเลยครับแล้วก็หรือเข้าไปทักได้ที่มังกรทุกสาขา 9 สาขานะมีมังกรนาดีดงลิงโนนสูงรถหรู15 ไร่มังกรชาแนลอะไรอีก หนองบัวลำพูขอนแก่นโคราชพัทยานะโอเคครับผมสวัสดีครับ